สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราคาทองสปอตยังเคลื่อนไหวในกรอบเดิม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ปิดตลาดลดลงเล็กน้อยเป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่ยังแข็งค่าขึ้นต่อนะคะ เมื่อวานนี้การประชุมธนาคารกลางยุโรปก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินแต่อย่างใดนะคะแต่ว่ามีการปรับลดคาดการณ์ เศรษฐกิจยูโรโซนในปีนี้นะคะลดลงเหลือขยายตัว หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วเนี่ยขยายตัว หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะนอกจากนี้เองประธานธนาคารกลางยุโรปก็มีการแถลงว่านะคะประเด็นสามประเด็นก็คือนะคะในส่วนของ ภัยคุกคามนะคะจากความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์นะคะ เรื่องมาตรการกีดกันทางการค้าแล้วก็ความเปราะบางของตลาดเกิดใหม่นะคะก็จะกระทบกับความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของทางยูโรโซนนะคะก็เลยเป็นผลทำให้เงินยูโรอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์นะคะทองก็เลยปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะส่วนกองทุน เอส พี อาร์ ถือครองทองเท่าเดิมติดต่อกันเป็นวันที่สามนะคะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วก็ขายออกมาหนักมาก สิบเจ็ด ตันสัปดาห์นี้นิ่งๆราคาทองคำก็อย่างนิ่งๆนะคะ ราคาทองสปอตปิดตลาดนะคะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ก็ขยับลดลงไปไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์นะคะส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกของสมาคมช่วงเย็นนะคะปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทลดลง ห้าสิบ บาทราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ของ Hua Seng Heng ตีสองนะคะปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทเหมือนกันค่ะ คืนนี้นะคะก็ติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐอเมริกาเดือนกุมภาพันธ์นะคะตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนแปดหมื่น ตำแหน่งนะคะหลังจากที่เดือนมกราคมเนี่ย เพิ่มขึ้นมากนะคะเกินกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ก็คือตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก สามแสน ตำแหน่งนะคะนอกจากนี้เองในส่วนของอัตราการว่างงานเดือนกุมภาพันธ์ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงตลาดมีการประเมินว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือนแล้วก็เพิ่มขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปีตัวเลขหลังเนี่ย ก็ขยายตัวอัตราที่เร่งตัวขึ้นนะคะ ค่าส่วนของค่าจ้างเร่งตัวสูงขึ้นการจ้างงานนอกภาคเกษตรเป็นไปได้เหมือนกันนะคะว่าจะออกมาใกล้เคียงกับตลาดคาดการไว้อาจจะไม่ได้ออกมาเพิ่มขึ้นมากมายนะคะเหมือนสองเดือนที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้เองนะคะติดตามอีกสองตัวเลขการอนุญาตก่อสร้างแล้วก็การเริ่มสร้างบ้านเดือนมกราคมนะคะประกาศล่าช้าออกมาเป็นผลจากที่ มีการปิดหน่วยงานราชการหรือว่าการชัตดาวน์ของสหรัฐอเมริกานะคะ ภาพทางด้านเทคนิคของราคาทองคำนะคะก็คงยังไม่เปลี่ยนแปลงจากเดิมเพราะราคาทองคำก็ยังนิ่งๆนะคะยังไม่ได้ไปไหนมันอาจจะเห็นเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะคะในช่วงกลางวันก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์แต่ว่าช่วงกลางคืนอาจจะผันผวนนะคะถ้ากรณีที่ตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาออกมาดีกว่าหรือแย่กว่าคาดการไว้นะคะก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยหลุดจากกรอบตรงนี้ได้นะคะซึ่งถ้าเกิดออกมาดีมากๆก็คือแตะประมาณสัก สามแสน ตำแหน่งเนี่ยราคาทองคำก็อาจจะร่วงมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์หรืออาจจะ หลุดนะคะจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ตรงนี้ถ้าหลุดก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ เอ่อกรณีที่นะคะออกมาย่ำแย่ก็มีโอกาสกลับไปเข้าใกล้แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ ก็แนะนำนะคะกลยุทธ์การลงทุนก็ถ้าเป็น Gold Future Gold Online Future อาจจะพอเล่นลงทุนได้นะคะก็เทรดดิ้งตามกรอบประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ ทองแท่งช่วงนี้ก็เป็นทยอยสะสมนะคะค่อยๆดูไปก่อนนะคะก็ราคาทองคำอาจจะยังไม่ไปไหนแต่ว่าณตรงนี้นะคะประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ก็น่าสนใจในการเข้าเก็บนะคะก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท นะคะเราก็เผื่อเงินนิดนึงว่าถ้าเกิดตรงต่อเราก็ยังมีเงินเข้าลงทุนได้นะคะแต่ว่ากำไรจะได้ไม่เป็นกอบเป็นกำเหมือนช่วงที่ลงทุนในช่วงของปลายปีแล้วมาขายช่วงประมาณตรุษจีนนะคะ สำหรับ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะก็อาจจะเห็นเคลื่อนไหวทั้งแดนบวกแล้วก็แดนลบสลับกันไปแต่ว่าช่วงบ่ายหลังจากที่มีความชัดเจนนะคะศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัย สั่งยุบพรรคไทยรักษาชาตินะคะปรากฏก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะทำให้ตลาดหุ้นฟิวเจอร์ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้นะคะเมื่อวานต่างประเทศยังขายในตลาดหุ้นแต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะห้าร้อยหกสิบเก้าล้านบาทเมื่อวานอาศัยแรงซื้อจากรายย่อยแล้วก็นักสถาบันนะคะก็ยังซื้อสุทธิตัวเลขไม่เยอะมากเจ็ดร้อยสี่สิบแปดล้านบาทแล้วก็สามร้อยห้าสิบห้าล้านบาทนะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือในตลาดอนุพันธ์นะนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาซื้อหนักมากในเซ็นห้าสิบฟิวเจอร์นะคะ หนึ่งหมื่ มื่นสามพันยี่สิบสี่ สัญญา นะคะกับเมื่อวาน เซ็ต ห้าสิบ Index Future สัญญาเดือนมีนาคม Series H เนี่ย ก็มาปิดตลาดใกล้จุดสูงสุดของวันพุธนะคะเพราะภาพทางเทคนิคเหมือนจะฟื้นตัวขึ้นได้นะครับแต่ถามว่ามีประเด็นอะไรที่ต้องระวังไหมนะคะสัปดาห์หน้าก็จะมีเรื่องประเด็น Brexit นะคะก็จะมีการโหวตจากสภาอังกฤษนะคะว่าจะ รับร่างข้อตกลง เรื่อง Brexit หรือเปล่านะคะสิบสอง มีนาคมคืนนี้มีตัวเลขการจ้างงานสหรัฐอเมริกา นะคะมันก็ ฟื้นตัวขึ้นอาจจะไป เราก็มีแรงเทขายสลับออกมาบ้างนะคะ แนะนำนะคะเปิดฝั่งซื้อนะคะตรง หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า จุดจุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเจ็ดสิบ จุดนะคะ เก็งกำไรฝั่งขายนะคะแนวต้าน หนึ่งพันเก้าสิบ จุดจุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเก้าสิบห้า จุดค่ะ Stock Future นะคะที่แนะนำ Major Future ซื้อนะคะ ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์จุดขายตัดขาดทุน ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะอีกตัวหนึ่งสามารถนะคะแนะนำว่าซื้อตามได้ถ้าเกิดผ่าน เจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะย่อตัวลงมา เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ซื้อได้เหมือนกันเราก็ให้จุดขายตัดขาดทุน เจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกท่านติดตามค่ะสวัสดีค่ะ